เริ่มต้นการใช้โปรแกรม CapCut เริ่มจากมาทำความรู้จักกับโปรแกรม CapCut ก่อนนะคะ CapCut เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่พัฒนาโดยบริษัทที่สร้าง TikTok ทำให้ CapCut ได้รับความนิยมอย่างมากสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างและปรับวิดีโอสั้นๆ สำหรับโซเชียลมีเดีย CapCut เป็นโปรแกรมฟรีที่มีทั้งฟีเจอร์มือถือและเดสก์ท็อป มีอินเทอร์เฟซที่ใช้ง่าย มีฟีเจอร์ครอบคลุม จึงเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้น และผู้ที่มีประสบการณ์ในการตัดต่อค่ะ คุณสมบัติเด่นของ CapCut นะคะ หนึ่ง การตัดต่อวิดีโอขั้นพื้นฐานและขั้นสูงสุด สามารถตัดคลิป วางต่อ รวมคลิป ย้ายลำดับ แบ่งซีน และปรับความเร็วของวิดีโอได้ง่าย ทำให้ผู้ใช้ปรับแต่งวิดีโอได้อย่างอิสระ สอง เอฟเฟกต์และฟิลเตอร์ที่หลากหลาย CapCut มีเอฟเฟกต์และฟิลเตอร์ให้เลือกใช้มากมาย เช่น เอฟเฟกต์การเปลี่ยนซีน การเพิ่มบรรยากาศสีให้กับวิดีโอ และฟิลเตอร์ที่สร้างอารมณ์ต่างๆ สาม สติกเกอร์และข้อความ สามารถเพิ่มข้อความ สติกเกอร์ และแอนิเมชันต่างๆ เข้าไปในวิดีโอ เพื่อช่วยให้คอนเทนต์น่าสนใจและมีเอกลักษณ์ยิ่งขึ้น สี่ การใส่เสียงและดนตรี มีคลังเพลงให้เลือกใช้จาก CapCut หรือเพิ่มเสียงเพลงและเสียงของตัวเอง นอกจากนี้ยังสามารถปรับแต่งเสียงได้เช่น ปรับเสียงเบาดัง ลดเสียงรบกวน หรือเพิ่มเอฟเฟกต์เสียง ห้า การรองรับขนาดวิดีโออัตราส่วนต่างๆ รองรับการเปลี่ยนแปลงอัตราส่วนของวิดีโอเช่น หนึ่งต่อหนึ่ง สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า ซึ่งเหมาะกับการแชร์ในแพลตฟอร์มต่างๆ หก ฟีเจอร์ เอ ไอ การลบพื้นหลังอัตโนมัติ CapCut ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการลบพื้นหลังออกจากวิดีโอ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ green screen ช่วยให้การตัดต่อรวดเร็วยิ่งขึ้น เจ็ด รองรับการปรับความละเอียดของวิดีโอ ผู้ใช้สามารถเลือกความละเอียดของวิดีโอที่ต้องการส่งออกได้สูงสุดถึง โฟร์ เค และปรับอัตราเฟรมเพื่อให้เหมาะกับแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ต้องการแชร์ หรืออุปกรณ์ที่ใช้ค่ะ ขั้นตอนการดาวน์โหลดและการติดตั้ง CapCut สำหรับอุปกรณ์มือถือ สามารถไปที่ App Store หรือ Google Play ค้นหาคำว่า CapCut กดดาวน์โหลด และติดตั้งแอปตามขั้นตอนที่แสดงบนหน้าจอ สำหรับคอมพิวเตอร์ พี ซี หรือ MacBook ไปที่เว็บไซต์ CapCut เช่น แคปคัท ดอท คอม ดาวน์โหลดโปรแกรม CapCut ที่รองรับระบบปฏิบัติการของคุณ ติดตั้งโปรแกรมตามคำแนะนำ และเปิดใช้งานหลังจากติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ การตั้งค่าพื้นฐานหลังการติดตั้ง การตั้งค่าภาษา เปิดแอป CapCut ไปที่การตั้งค่า มักอยู่ในหน้าหลักหรือเมนู สอง เลือกภาษาที่ต้องการใช้ การตั้งค่าขนาดวิดีโอเริ่มต้น เริ่มจากเริ่มโครงการใหม่ ให้เลือกขนาดวิดีโอที่เหมาะสมกับแพลตฟอร์มที่ต้องการใช้ สามารถปรับความละเอียดของวิดีโอได้ เพื่อให้เหมาะกับคุณภาพที่ต้องการ CapCut อนุญาตให้ปรับ frame rate ได้ ขึ้นอยู่กับประเภทของคอนเทนต์ที่ต้องการ สามารถปรับขนาดและคุณภาพของวิดีโอ ในการตั้งค่าส่งออก เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานบนโซเชียลมีเดียและการแชร์ออนไลน์ค่ะ การเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ใน CapCut นะคะ ให้เริ่มด้วยการเปิดแอปพลิเคชันและแตะไปที่สร้างโปรเจกต์ใหม่บนหน้าแรก จากนั้นเลือกวิดีโอในแกลเลอรี่ ไฟล์ที่ถูกเลือกจะนำไปแสดงในไทม์ไลน์ สามารถจัดเรียงไฟล์ได้ด้วยการวางและลาก เพื่อจัดลำดับความต้องการ หรือใช้เครื่องมือในการตัด หรือลบส่วนที่ไม่ต้องการ การแยกและแบ่งวิดีโอออกเป็นหลายส่วนค่ะ เมื่อไฟล์อยู่ในลำดับที่เหมาะสม สามารถเลือกเพิ่มเอฟเฟกต์ฟิลเตอร์ ความเร็ว หรือแทรกข้อความและสติกเกอร์ เพื่อให้วิดีโอดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมี เอ ไอ ที่ช่วยในการแก้ไข เช่นการลบพื้นหลังหรือปรับสีของวิดีโออัตโนมัติ นอกจากนี้หากต้องการเพิ่มเสียงหรือเพลงประกอบ สามารถเลือกใช้ในคลังเสียง หรือในแอปจากแหล่งอื่น ๆ ได้เลยค่ะ